私がハロウィンを飾り付けてあげますよ。
สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวย้อนหลังตัวของ Tsumugi Halloween ที่ผมข้ามมาเนาะ คือจริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่ทำละ เพิ่งโดนล้างตู้มาบาดๆเลยตัวนี้ ยังไม่ค่อยจะมีอารมณ์ แต่ว่าด้วยความที่ช่องนี้คอนเทนต์หลักคือการรีวิวตัวละครใช่ป่ะ อ่า ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะทำรีวิวให้ครบทุกตัวนั่นแหละ ถ้ามีเวลา จริงๆตัวของ Tsumugi ร่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะ อ่า ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ครับ มาเจาะลึกความสามารถของ Tsumugi ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็อ่าตัวของ Tsumugi ก็ยังอยู่ในตู้กาชาของตอนนี้ด้วยใช่ไหมเซิร์ฟไทย อ่ะ เป็นตัว limit ด้วย โดย อ่ะ ตู้ของ Tsumugi จะหมดเวลาในวันที่ สิบ กุมภาใช่ไหมก่อน สิบเอ็ด โมง แล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นตู้ rerun ของลูน่ากับคายะเนาะ อ่ะ มาดูที่ skill กันเลย ยู บี Sting Carnival skill นี้จะเล็งเป้าไปหาศัตรูหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุด ทำ damage กายภาพระดับใหญ่ จากนั้นจะลดพลังโจมตีกายภาพของเป้าหมาย กับลด speed ลงด้วยระดับใหญ่พิเศษเลย โดยที่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า skill นี้จะทำ damage อ่า สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คิดเป็นความแรงจะเท่ากับ สองจุดเจ็ด เท่าของพลังโจมตี จากนั้นจะลดพลังโจมตีกายภาพของเป้าหมายลงด้วย อ่า เก้าพันห้าร้อย นะ กับลด speed ลงไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ ระยะเวลาของ debuff ทั้งสองอันนี้จะอยู่ได้นานถึง สิบแปด วินะ ต่อไป skill ที่หนึ่ง Taylor Halloween skill นี้ Tsumugi จะกาง barrier ป้องกัน damage กายภาพให้กับตัวเอง จากนั้นจะ buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพให้กับตัวเองด้วยครับ ระดับใหญ่ อ่ะ ที่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะกาง barrier ป้องกัน damage ได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เลย แล้วก็จะมี buff เพิ่ม defense กายภาพครับ อีก สองร้อยยี่สิบ หน่วยด้วยนะ อ่ะ buff ให้กับตัวเอง อยู่ได้นาน สิบสอง วิ ต่อไป skill ที่สอง Fear Attention skill นี้ Provoke ครับ ยั่วยุศัตรูทุกตัวให้เข้ามาตีตัวของ Tsumugi แล้วก็จะฟื้นเลือดระดับกลางให้กับตัวเอง จากนั้นจะทำให้ศัตรูหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุด ติดสถานะหวาดหวั่น อ่า ไอ้ debuff ที่อยู่ใน ยู บี ของแคลหกดาวอะ แคลที่ถูกลืม อ่า โดยที่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ จะฮิวเลือดให้กับตัวเอง เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง แล้วก็จะทำให้ศัตรูอ่ะติดสถานะหวาดหวั่น แปด วิ ส่วนระยะเวลาของการโพบอกอ่า ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม จะอยู่ได้นาน สิบสามจุดเจ็ดห้า วิครับ อ่ะ แล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่าความสามารถหวาดหวั่นอะทำอะไรได้ เดี๋ยวค่อยไปฟังผมอธิบายตอนที่ดูตัวอย่างใช้จริงก็แล้วกันเนาะ อ่ะ อย่างที่ได้ดูความสามารถของ skill กันไปแล้ว Tsumugi ร่างนี้จะเป็นสายแท้งใช่ไหม ของสมใส่ก็เหมือนกันนะ ไปทางสายแท้ง โดยอาวุธหลักครับ ทั้งสองชิ้นของ Tsumugi อ่ะจะเป็นมีด อ่า พวกเครื่องป้องกันจะมีเสื้อแล้วก็โล่เนาะ ส่วนเครื่องประดับอีกสองชิ้นครับ อันนี้จะเป็นของสาย defense ทั้งคู่เลย อ่ะ ค่า stat ก็จะมีพลังโจมตีกายภาพนะ หกพันเก้าร้อย อ่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นตัวสายแท้ง พลังป้องกันกายภาพครับ หกร้อยแปดสิบหก ป้องกันเวท อ่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด เลือดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย อ่า ค่า critical ครับ ห้าร้อยสามสิบเก้า เลย อ่ะ สำหรับสายแท้งนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะ อืม ไม่เชื่อลองไปดูตัวแท้งตัวอื่นๆนะ อย่างเช่น อ่า พี่สาวชิซุรุ หรือว่าเปโกะอะไรพวกเนี้ย มีค่าคีแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสองร้อย เท่านั้นเอง อ่า เรียกว่านี่แหละคือจุดเด่นของอาวุธสายมีด อืม มีค่า critical ที่ค่อนข้างจะสูง แล้วก็ที่เหลือครับ อ่า ค่า stat ที พี นะ ในนี้จะมี สิบสี่ แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยอ่ะ ไอค่า ที พี ตรงนี้ Tsumugi จะมีแค่ สี่ เท่านั้น เพราะว่าของเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ ได้ buff เพิ่มขึ้นมาตอนระบบ rank bonus แบบใหม่ ซึ่งของไทยยังไม่มีตรงนี้ ส่วนลดการใช้ ที พี นะ อาจจะมี สี่ หน่วย ฮิวแรงขึ้นครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า น่าเสียดายนิดนึงนะ ค่าฮิวตรงนี้มีน้อยไปหน่อย Tsumugi ก็เลยจะฮิวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คือส่วนใหญ่คนที่จะมีค่าฮิวเยอะจะเป็นพวกสายเวทที่ถือไม้เท้าสาย sup ซะมากกว่า อ่ะ ค่าความแม่นยำครับ มี สี่สิบแปด นะ ค่าหลบหลีก หกสิบสี่ ส่วนค่าดูดเลือดจะมีแค่ศูนย์ ก็คือจะไม่สามารถฟื้นเลือดจากการโจมตีทั่วไปได้นั่นเองนะ แต่ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอยู่ละ เพราะว่า Tsumugi ร่างนี้เป็นตัวแท้งเนาะ ยังไงก็โจมตีได้เบาอยู่ละ อ่ะ แล้วก็ตำแหน่งยืนครับ เป็นตัวละครแถวหน้านะ อ่า โดยจะยืนอยู่ระหว่างตัวของคาโอริร่างแรกกับเลปีใหม่ อืม สามารถดูตำแหน่งยืนได้ตามตารางที่ขึ้นให้นี้เลย ต่อไปลองมาดู pattern ของการใช้ skill ครับ เริ่มต้นใช้ skill ที่สองก่อนนะ Pole Walk แล้วก็ heal ให้กับตัวเอง ตามด้วย skill ที่หนึ่งครับ กาง barrier กับเพิ่ม defense โจมตีธรรมดา แล้วก็ใช้ skill ที่สองครับ Pole Walk heal ให้กับตัวเองอีก อ่ะ แล้วถึงจะเข้า loop skill ครับนะ skill ที่หนึ่ง โจมตีธรรมดา แล้วก็ skill ที่สอง คือเรียกว่าตัวละครใหม่ๆส่วนใหญ่อะได้แต่ loop skill ดีๆกันทั้งนั้นเลยใช่ปะ อย่างของ Tsumugi ร่างเนี้ยก็ใช้ skill ได้สลับกับการโจมตีธรรมดาเลย ใช้ skill ได้บ่อยมากครับ มีการโจมตีธรรมดาแค่สามครั้งเท่านั้นน่ะในการวนเจ็ดครั้ง ที่เหลืออีกสี่ครั้งเป็นการใช้ skill หมดเลย แล้วตัวของ Tsumugi ร่างเนี้ยก็มีแต่ skill ดีๆทั้งนั้นใช่ไหมกาง barrier ได้ครับ เพิ่ม defense ได้ heal ก็ได้นะ Pole Walk ได้อีก อ่ะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ นี่คือหอคอยลูน่าชั้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็คือ อ่า หอคอยที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้นั่นเอง มาดูกันครับว่าตัวของ Tsumugi จะถึกแค่ไหนในฐานะตัวแท้ง
私の新たなオーロラサンクチュアリ。
คือจริงๆลงหอคอยชั้นเนี้ยสู้กับบอสฉลามอะ ปกติเราต้องใส่ยุยหกดาวเข้ามากาง barrier ให้นะ ถึงจะผ่านได้ อ่า เพราะว่าตัวของบอสตีแรงมากๆครับ ถ้าไม่มีตัวกาง barrier โดนทีเดียวบินทั้งทีมได้เลย อ่ะ แต่ว่าอันนี้ครับ ใช้แค่ Tsumugi ตัวเดียวนะ เดี๋ยวดูความสามารถในการลดพลังโจมตี จะรอดไหม อ่ะ ยู บี ครับ คือในทีมอ่ะไม่มีตัวเพิ่ม defense กับตัวกาง barrier เลยนะ
新たな力、オーロラサンクチュアリ。
จะมายัง ยู บี ของบอส
任せてください。
อ่ะ มาแล้วครับ อื้อหือ เป็นไง รอด ปกตินี่คือไม่เหลือนะ <laughs> ไม่เชื่อลองดูนะ ถ้าไม่ใส่ตัวที่มีความสามารถกาง barrier แต่ก็ยังว่าผมไม่ได้บอกว่าต้องใช้ Tsumugi นะ ใช้ ยู หกดาวครับ กาง barrier ให้จะผ่านง่ายกว่านะ
オーロラサンクチュアリ。邪魔ですよ。トリングカーニバル。決めちゃうぞ。日和バーニングラッシュ。決めちゃうぞ。日和バーニングラッシュ。決めちゃうぞ。日和バーニングラッシュ。
<laughs>
ごめんね、強くて。これでもセブンクラウンズだからさ。
โอเค มาคุยกันดีกว่าว่า Tsumugi ฮาโลวีนอะเก่งยังไง อย่างแรกครับ Tsumugi ร่างนี้คือตัว tank damage กายภาพที่มี skill Provoke ที่ถึกที่สุดในบรรดาตัวแท้งทุกตัวที่มี skill ยั่วยุแล้ว โดย Tsumugi อ่ะจะมี skill เพิ่มพลังป้องกันกายภาพให้กับตัวเองได้ถึง สอง skill เลย ก็คือ skill ที่หนึ่งกับ skill อี เอ็กซ์ แถมยังมี barrier ป้องกันกายภาพที่สูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เลย เรียกว่าเยอะมากๆครับ ขนาด barrier ของ ยู วี หกดาวอ่ะยังป้องกัน damage ได้แค่ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นเองนะ หรือไอ้ barrier skill ที่หนึ่งของรีมาอ่ะอันนั้นก็ป้องกัน damage กายภาพได้ประมาณ หกพัน เท่านั้นครับ แถม skill หนึ่งของรีมายังใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองใช่ไหม บวกกับ Tsumugi ครับยังสามารถฮิวให้กับตัวเองได้ด้วย เรียกว่าครบสูตรเลยครับสำหรับสายแท้งอ่ะมียั่วยุนะ มีฮิวให้กับตัวเองกาง barrier ได้แบบหลักหมื่น แถม loop skill ก็ดีด้วยนะ คือแป๊บๆก็ฮิวได้แล้วครับ แป๊บๆก็กาง barrier ได้อีกละ ด้วยความถึกระดับเนี้ยทำให้ Tsumugi ครับ เป็นตัวดูด skill ชั้นดีเลย อย่างเช่นเวลาเจอทามากิปา ยู บี ใส่อะ Tsumugi ก็รับได้สบายๆครับ เพราะว่าถึกกว่าโคกปีใหม่ แล้วก็ถึกกว่าคูกะอีก ส่วน ยู บี ก็โหดเหมือนกันครับ สามารถลดพลังโจมตีกายภาพของเป้าหมายอะลงได้ เก้าพันห้าร้อย หน่วยเลย บวกกับลด speed ลงด้วยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แถม skill นี้ยังเล็งเป้าไปหาศัตรูที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดด้วย เรียกว่าคนที่โดนเข้าไปอ่ะเป็นง่อยไปเลย อ่ะ ดูตัวอย่างครับ Tsumugi ยู บี เดี๋ยวดูผลของการ slow นะ เริ่มตรงนี้ครับ วิที่ห้าสิบเก้า เป็นไง ฮิโอริไม่ขยับเลย อ่ะ ใช้ skill ละ มาต่อครับ วิที่ สี่สิบเก้า นะ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า อ่ะ debuff หายไปแล้ว สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบ สามสิบเก้า ครับ ถึงจะขยับได้อีกครั้ง เป็นง่อยไปเลยอะ ประมาณ สิบ กว่าวิ อือหือ slow โหดมาก แถมยังตี Tsumugi ไม่เข้าอีกอะ โอ้ โดนลดพลังโจมตีไป เก้าพัน กว่า อ่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพอ Tsumugi ใช้ ยู บี ไปแล้ว ฮิโอริถึงไม่ได้โดน slow ตอนนั้นทันทีเลย ยังสามารถโจมตีได้เร็วอยู่แป๊บหนึ่งใช่ไหม แล้วพอทำไม debuff หมดเวลาไป ฮิโอริถึงไม่หาย slow เหตุผลก็คือ mechanic ของเกมครับ หลังจากที่ออก action ไปแล้วอ่ะ cooldown หรือช่วงเว้นระยะเวลาจนกว่าจะใช้ skill ถัดไปอ่ะ มันเป็นของ action ที่ใช้ไปก่อนหน้านั้น ทำให้ฮิโอริอ่ะไม่ได้โดน slow ในทันทีอ่ะถึงจะโดน ยู บี ไปแล้ว แล้วถึง debuff จะหมดเวลาไปฮิโอริก็ยังโดน slow ต่อไปอีกหลายวิเลยนั่นเองนะ เพราะว่า cooldown ระหว่าง skill อ่ะมันเป็นของ action ก่อนหน้านั่นเอง ต่อไปความสามารถหวาดหวั่น อ่ะ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าความสามารถนี้ทำอะไรได้ ผมจะอธิบายให้ฟังนะ debuff นี้ครับ จะทำให้คนที่โดนน่ะ เวลาออก action อย่างการใช้ skill หรือว่าการโจมตีธรรมดา ตัวละครนั้นจะไม่ได้ค่า ที พี อ่ะ ลองสังเกตดูที่หลอด ที พี ของฮิโอรินะ ซึ่งปกติการใช้ skill หรือว่าการโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งอ่ะ คุณจะได้ Gen ที พี เก้าสิบ หน่วยใช่ปะ แต่ว่าคนที่ติด debuff นี้ครับ ก็จะไม่ได้ ที พี จากตรงนี้เลย เนี่ย ผ่านมา ยี่สิบ กว่าวิครับ ฮิโอริ ที พี ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะ แต่ว่าสมุกิครับ ใช้ ยู บี ออกมาได้แล้ว อืม นี่แหละคือจุดเด่นที่ดีที่สุดของสมุกิร่างนี้เลย เพราะว่าสมุกิอ่ะจะใช้ skill นี้ออกมาใน move แรกครับ แถม skill ยังเล็งเป้าไปหาตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดด้วย นอกจากนั้นคนที่โดน debuff นี้เข้าไปอ่ะจะไม่ได้ ที พี จากการฆ่าศัตรูอีก อ่ะ ลองดูตัวอย่าง
蹂躙するよ。僕の目がくらむほどの美しさ。
ปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ลีโนะ ยู บี
私の全力です。コロナレイン。
ฆ่าอีกฝ่ายได้ สี่ ตัวครับ ที พี เต็มหลอดเลย ใช้ ยู บี ซ้ำได้อีกรอบ
私の全力です。コロナレイン。やるじゃない。美しさで蹂躙するよ。
แต่ว่าพอเจอซึมุกิครับ โดน debuff หวาดหวั่นเข้าไป ลีโนะ ยู บี
まとめて。私の全力です。コロナレイン。
อ่ะ ฆ่าอีกฝ่ายได้ สาม ตัว เห็นปะ ที พี ไม่ขึ้นเลยครับ ใช้ ยู บี ต่อไม่ได้
僕の目がくらむほどの美しさ。
เพราะฉะนั้นคนที่ติดสถานะหวาดหวั่นเข้าไปอ่ะ การจะได้ ที พี จะเหลือจากแค่ สอง วิธีเท่านั้นครับ คือ หนึ่ง ให้คนอื่นอ่ะใช้ skill Gen ที พี มาให้
知りたまえ。
หรือไม่ก็ถ้าตัวเองมี skill Gen ที พี อ่ะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน สอง โดนอีกฝ่ายทำ damage แล้วเสียเลือดครับ ถึงจะได้ ที พี มาจากส่วนนี้ อ่ะ ส่วน ที พี ที่ได้จากการออก action กับ ที พี ที่ได้จากการฆ่าศัตรูอ่ะ อันนี้จะไม่ได้เลย ถ้าคุณติดสถานะหวาดหวั่นอยู่ คือเรียกว่า Tsumugi ครับ เป็นตัวที่ break combo ของทีมกายภาพได้ดีมากๆเลยนะ มี debuff สุดโกง slow สุดโหด อ่า ลดพลังโจมตีได้อีก แถมมี skill heal ให้กับตัวเองครับ กาง barrier ได้แบบหลักหมื่น ถึกด้วย
私の全力です。コロナレイン。
ต่อไปมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างเนาะ อย่างแรก Tsumugi ร่างนี้แพ้สายเวทแบบสุดๆเลย เพราะ skill buff เพิ่ม defense อะเพิ่มได้แค่พลังป้องกันกายภาพเท่านั้น barrier ก็ป้องกันได้แค่ damage กายภาพเหมือนกัน ไม่มี skill อะไรที่ช่วยลดทอน damage เวทได้เลย อ่า พูดง่ายๆก็คือแพ้ทาง damage สายเวทยิ่งกว่าพุดดิ้งซะอีกอะ ของพุดดิ้งอย่างน้อยก็ยังมี skill ผีที่ทำให้เป็นอมตะได้หลายวิอยู่ใช่ป่ะ อ่ะ แต่ว่าของ Tsumugi ไม่มีเลย ต่อไปข้อที่สองครับ อาวุธของ Tsumugi ร่างนี้ดันเป็นมีดซะงั้น คือ Tsumugi ร่างแรกอาวุธเป็นสนับไม่ใช่เหรอ อันนี้ดันเอาสนับไปให้มัตสึริซะงั้นนะ แล้วก็เอามีดของมัตสึริอ่ะมาให้กับ Tsumugi แทน อ่ะ อาวุธมีดมันไม่ดียังไง คือไม่ดีตรงที่ค่า ที พี น้อยนี่แหละ ถ้าเป็นอาวุธสนับอ่ะ ขั้นต่ำ Tsumugi จะได้ค่า ที พี อยู่ที่ ยี่สิบสี่ หน่วยเลย แล้วก็ลดการใช้ ที พี อีก สิบสี่ หน่วยครับ แต่ว่าตอนนี้อ่ะ ที พี ที่เหลืออยู่ของ Tsumugi มีแค่ สี่ หน่วยเท่านั้น ลดการใช้ ที พี ก็มีแค่ สี่ หน่วย คือค่า stat ที พี หายไปโคตรเยอะ มัตสึริร่างฮาโลวีนบอกเลย หวานครับ ขอบคุณสำหรับอาวุธสนับ อ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า เออ ก็ถูกแล้วไง เพราะว่าอาวุธมันก็เป็นไปตามชุดที่ใส่ใช่ป่ะ อย่างในภาพ illust เนี้ย Tsumugi ร่างนี้ถือมีดใช่ป่ะ ส่วนมัตสึริก็ใส่ถุงมือ ซึ่งก็เป็นสนับ อืม ถ้าคุณจะพูดอย่างนั้นครับ อิริยา อิริยาถือขวาน ทำไมไอเทมสวมใส่ถึงเป็นไม้เท้าอ่ะ <laughs> ไม่ถือขวานไปเลยอ่ะ กลายเป็นสายกายภาพนะ ไม่มีค่าคีขวานเน้นแค่เลือดกับพลังโจมตี อ่ะ ข้อเสียข้อต่อไป คือ ยู บี ของ Tsumugi ร่างนี้เป็นแบบทำ damage แล้วทำให้ติด debuff ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้า Tsumugi ทำ damage ไม่ได้ debuff ก็จะไม่แสดงผลครับ อืม อย่างเช่นเวลาเจอพวกตัวละครที่มีความสามารถกาง barrier อ่ะ ยู บี ของ Tsumugi ก็คือไร้ผลเลย ส่วนข้อเสียอีกข้อครับ ก็คือ skill ที่สองที่ทำให้ติดสถานะหวาดหวั่นนั่นแหละ อ้าว ไหนเมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นข้อดีอยู่เลย ใช่แล้วครับ เป็นข้อดีที่สุด แล้วก็เป็นข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน อืม มันเสียตรงที่ skill เนี้ย action ออกช้านั่นแหละ อ่า ทำให้ skill เนี้ยโดนขัดง่ายมาก อย่างเช่น โดนคาสมิ อ่ะ โดนมิฟุยุ โดนเลม หรือว่าโดนอิโนริ สองคนหลังนี้ ถ้าได้เซนโยอ่ะ ก็จะกลายเป็น meta ใน arena เอาง่ายๆก็คือ โดนขัดง่ายกว่าซารินซัมเมอร์ซะอีกอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ โดนนีนอนขัดได้ครับ แทนที่ซึมุกิจะเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ทีมกายภาพอ่ะ อันนี้กลับแพ้ทางนีนอนซะงั้น อุตส่าห์มี skill โคตรดี จบเลย โดนพัดตบเข้าไป กระเด็น นะ แทนที่จะเป็นตัวชะลอ ยู วี ของนีนอนได้อ่ะ หมดกัน คือถ้า skill นี้โดนขัดอ่ะ ก็เรียกว่าความเก่งของซึมุกิครับ หายไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ ถ้าคุณหวังผลของ skill นี้ใน move แรกนะ อืม อย่างที่เคยบอก ความเร็วของ skill ที่ใช้ออกมาใน move แรก สลับใน arena คือโคตรสำคัญครับ อย่างตัวของอิโนริอ่ะ อ่า เป็นตัวที่แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่อิโนริมี stun หมู่ move แรกครับ ที่ใช้ออกมาได้เร็วมากๆ แค่นี้ก็ได้กลายเป็นตัว top meta ของ arena เลย แต่ว่าของเซิร์ฟไทยต้องรอเซนโยก่อนนะ แล้วก็ถึงคุณจะขยับซึบุกิไปไว้ตำแหน่งที่สอง ก็ไม่รอดครับ โดน skill ติด charm ของยูกิขัดได้อยู่ดี <laughs> เรียกว่าอะไรจะแพ้ทางทีมนีนอนขนาดนั้น โคตรน่าสงสาร
興味深い技。それそれで控えろ。派手だね。負けないわ。控えろ。派手だね。それ、おとなしくしたまえ。学びあれば憂いなし。天下とウィツは目の前です。
อ่ะ ถ้างั้นก็มาถึงช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลย เปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ ตู้ของซึมุกิฮาโลวีน อืม อย่างที่ได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วเนาะ อ่า ซึมุกิร่างนี้ครับ ก็เป็นตัวที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เอาจริงๆ ถ้าไม่นับตรงที่โดนขัด skill ได้ง่าย ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งอยู่นั่นแหละ แต่ไม่ถึงขั้น must have นะ ถ้าคุณกำลังอยากได้ตัวแท้งถึกๆ ที่มี skill ยั่วยุอ่ะ Tsumugi ร่างนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์ครับ อืม เป็นตัวที่ใช้ลงด่านธรรมดาได้ดี ลง arena ก็เก่ง อ่ะ ถึงจะแพ้ทางนินอนก็เหอะ กับเป็นตัวที่ใช้ไต่หอคอยลูน่าได้ดีมากๆครับ โดยเฉพาะไอ้ชั้นทางเดินสำรวจอะ ใครที่มีปัญหาตัวแท้งยืนไม่ไหว ลองใช้ Tsumugi ดู ส่วนใน Clan Battle อ่ะ อันนี้ก็ได้ใช้เหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เดือนนี้แหละนะ Clan Battle ของเดือนนี้ อ่า ไม่ก็เดือนหน้าจะมีบอสที่เราต้องใช้ Tsumugi อยู่ อืม จริงๆก็คือใช้ตัวแทงที่มี skill ยั่วยุนั่นแหละ แต่ว่าในบอสระดับ tier สี่อ่ะ ตัวแท้งอื่นจะยืนไม่ไหวครับ มีแค่ Tsumugi เท่านั้นที่ยืนได้ จริงๆโคกปีใหม่ก็ยืนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะต้องกดมือช่วย ส่วนของ Tsumugi อ่ะจะเป็นแบบปล่อย auto ไปได้เลย แถมทำ damage ได้สูงด้วยครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบทีมกดมือแบบยากๆสักหน่อยอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องมี Tsumugi ร่างนี้ก็ได้นะ ส่วนผู้เล่นใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่เลย อ่า ถ้าคุณกำลังต้องการตัวแท้งถึกๆ ที่มี skill ยั่วยุ อ่ะ จะเปิด Tsumugi ก็ได้ครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำข้ามไปก่อนดีกว่านะ ผู้เล่นใหม่ อ่า ผู้เล่นใหม่ควรจะเก็บเพชรไปลงทุนกับพวกตู้ปินเฟสดีกว่า อาจจะได้หาสามดาวเก่งๆได้ทีละเยอะๆ ซึ่งตัวของ Tsumugi อ่ะ ถึงจะเป็นตัวแท้งที่ถึกมี skill ยั่วยุ แต่ตัวของ Tsumugi ไม่มี skill ที่ buff ให้กับทีมตัวเองได้เลย ต่างกับตัวของโคกปีใหม่ อ่ะ ของโคกปีใหม่ทั้ง heal regen ให้ทีมได้ buff พลังโจมตีให้กับทีมได้เนาะ อืม แต่ว่าในเรื่องของความถึกตายยากอันเนี้ย Tsumugi จะเหนือกว่า แล้วก็ Tsumugi มี skill debuff ทีมของฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างโหดเนาะ อ่ะ ทั้งติด slow ติดลดพลังโจมตีกายภาพ ติดสถานะหวาดหวั่นด้วย แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายเติมเงิน หรือมีเพชรเหลือเยอะ อ่ะ อยากจะเก็บสะสมตัว limit Tsumugi เป็นตัวละครที่คุณอวย อันนี้ก็เปิดได้เลยนะ Tsumugi ชุดนี้น่ารักซะด้วยใช่ไหม ชุดแดกคิวล่าครับ ดูดเพชรผมไปเรียบร้อย หมดเลย สี่หมื่นห้าพัน เพชร หายไปในพริบตา โอเค มาต่อที่เหลือกันครับ เซนโยของ Tsumugi ค่าสัตว์เริ่มต้น เอช พี เจ็ดสิบห้า หน่วย พลังป้องกันอย่างละ เก้า หน่วย แล้วก็ค่าสัตว์ ดี พี อีก หนึ่ง หน่วย ส่วนความสามารถของ skill ที่เปลี่ยนไป skill ที่หนึ่ง Terror Halloween Barrier ป้องกันกายภาพครับ จาก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะ เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย แล้วก็ buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ จากเดิมที่ buff ได้ สองร้อยยี่สิบ หน่วยครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยหกสิบสี่ อ่ะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายจะเป็นความสามารถใหม่นะ คือ regen เลือดให้กับตัวของ Tsumugi เองครับ อีกวิละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ต่อไป การอัพ rank กับการทำของ อ่ะ สำหรับ Tsumugi ร่างนี้ในเซิร์ฟไทยนะ ก็สามารถอัพขึ้นไปสูงสุดได้เลย ของตอนนี้ก็คือ rank สิบแปด ของ สี่ ชิ้นใช่ไหมอ่ะ เป็นตัวแทงครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการอัพของอยู่ละ ส่วนใหญ่อัพสุดได้เลย ส่วน skill อันนี้ก็เหมือนกันนะ อัพเต็มได้หมดทุก skill เลย แล้วก็สุดท้ายการอ่านเนื้อเรื่อง อ่ะ อันนี้ก็สามารถอ่านได้หมดเลยนะ ไม่มีปัญหา จะได้พลังโจมตีบวกขึ้นมาครับ เก้าสิบ หน่วย แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดของเซิร์ฟไทย ค่าใส่ตรงนี้จะเป็นบวก defense นะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไรนะ อ่านได้หมดเลยเหมือนกัน โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ สำหรับการรีวิวตัวของ Tsumugi ฮาโลวีน ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย